อาทิตตสูตรอาทิตตะเนี่ยแปลว่าความร้อนนะนะอาทิตย์เนี่ยแปลว่าความร้อน อย่างเช่นจักขุงอาทิตตังว่าจักสุเป็นของร้อนอย่างเงี้ยนะ สูตรนี้ก็อาทิตตสูตรว่า กรุงสาวัตถีนะบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยร้อนนักนะใช้คำว่าร้อนนักกันนะคือร้อนมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นก็มีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีใครอยากได้ข้อปฏิบัติแบบย่อๆนะให้กรรมฐานมาจะให้กรรมฐานอันนี้แล้วไปบอกขันธ์ห้านี่มันร้อนนักเหมือนกันเถอะ เมื่อฟังอย่างนี้แล้วให้เบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดก็หลุดพ้นนะใครแบบอยากได้ย่อๆนะเอานี้ไป
สูตรนี้ท่องง่ายนะ
นะท่องง่ายมาก นั่นขันธ์ห้านี่ร้อนนัก นะอริยสาวกเมื่อได้ฟังก็เบื่อเลยนะ เอ๊ะมันร้อนยังไงขันธ์ห้า บอกว่าร้อนด้วยไฟสิบเอ็ดอย่างเผา ขันธ์ห้าเนี่ยถ้าถ้าพิจารณาเนี่ยปกติเนี่ยขันธ์ห้าถ้าเป็นขันธ์ห้าที่ดีอะไรเผา ถ้าขันธ์ห้าที่ดีนะ บริบูรณ์งามหมดเลย ราคะก็เผาจิตอีก เพราะว่าราคะนี้พระองค์บอกว่าเป็นอมิตรภายในเป็นข้าศึกภายในเป็นศัตรูภายในเป็นเพชฌฆาตภายในเนี่ยนะ ก็ เป็นเพชฌฆาตที่ ที่ยอมรับนะนับถือกันมาก นะนะให้ความสำคัญมากถ้าแกไม่ค่อยเกิดก็เดือดร้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นราคะนี้ก็ถือว่าเป็นเพชฌฆาตเป็นข้าศึกมันไฟคือราคะเนี่ยนะ โบราณท่านนิยมแปลว่าเพลิงคือราคะนะเพลิงเป็นภาษาเขมร ถ้ารูปมันไม่ดีล่ะถ้าขันธ์ห้ามันไม่ดีเลยนะไฟอะไรเผา ไฟคือโทสะทั้งรูปดีหรือรูปไม่ดีรูปปานกลางนะเห็นไหมวันนี้ทุกข์นี้ความเกิดแห่งทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยแทงตลอดอันนั้นไหม ไม่อันนั้นแหละไฟคือโมหะนี่เผา หรือว่าไม่รู้ว่านี้รูปเหตุเกิดของรูปความดับอาสาธาอาทีนวะนิสรณะของรูปไอการไม่แทงตลอดสิ่งเหล่านี้เรียกว่าไฟคือโมหะนี่เผาเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยไฟคือราคะโทสะโมหะนี่เผา ลองหาอารมณ์ที่ไม่ถูกกิเลสเผาดูนะที่เป็นอุปาทานขันธ์ห้านะลองหานะมีไหม ที่ไม่ราคะไม่เผาโทสะไม่เผาโมหะไม่เผา เว้นโลกุตระธรรมเสีย เว้นขันธ์ที่เป็นโลกุตระเสียขันธ์ที่เหลือเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสหมดเลยโดยที่สุดขันธ์แห่งพระพุทธเจ้า ขันธ์แห่งพระพุทธเจ้านี่คนชอบพระพุทธเจ้าหมดไหม คนเกลียดพระพุทธเจ้าไม่ใช่น้อยๆเลยนะสมัยโบราณนี่หาเรื่องพระพุทธเจ้าจังเลย อย่างนางสุนทรีเอ่ยนางมาคันธิยาเอ่ยเดรัจฉีหาเรื่องทุกเกือบทุกแง่ทุกมุมเนี่ยนะจะทำลาย พระพระพุทธเจ้าก็ถึงจะดีขนาดนั้นก็ไม่ได้เป็นที่ชอบใจของคนไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นไฟคือโทสะก็เผา ขนาดดีขนาดนั้นนะคนอื่นนะโทสะไม่ใช่พระองค์อ่ะ เพราะเพราะว่าพระองค์นี้เป็นอารมณปัจจัยของบุคคลอื่นอยู่ก็ถือว่าเป็นที่ตั้งของ กิเลสของบุคคลอื่นอยู่เนี่ยนะก็ขนาดนั้นก็ยังมีผู้ที่ไฟคือราคะเผาอยู่เหมือนกันเนี่ยนะ ก็ผู้ที่ติดข้องในรูปขันธ์เนี่ยนะ
แล้วสังขารขันธ์ที่ดีๆก็มีนี่ครับ จะว่าเป็นไฟได้ยังไงครับ
มี ก็เป็นที่ตั้งของกิเลสของคนไม่ใช่น้อย คืออันนี้ไม่ได้หมายถึงตัวพระองค์อ่ะนะ ขันธ์ของพระองค์อ่ะเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสของคนอื่น เพราะฉะนั้นอุปาทานขันธ์ห้าจึงเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสหมดเลย ก็ขันธ์ดีๆของพระองค์เนี่ยที่เสียหายทำลายไปนะพระนนท์ร้องไห้อ่ะ พระนนท์ร้องไห้ระงมเลย นั้นก็แสดงว่าอุปาทานขันธ์ก็เป็นที่ตั้งแห่งโทสะ คำว่าโทสะไม่ใช่ว่าไปคิดฆ่านะถ้าพระเทวทัตเนี่ยคิดฆ่าแต่พระอานนท์ก็โทสะเหมือนกันแต่ว่าโทสะแบบเสียใจอะนะ อันไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะนี่เผาทุกขันธ์เลยลองหาดูเถอะขันธ์ห้าที่ไม่ถูกราคะโทสะโมหะเผาอ่ะไม่มี ทีนี้ขันธ์ห้าอันนี้อย่างลงครั้งแรกนี่ก็ถูกไฟคือ ชาติเนี่ยเผา ถ้าไม่เกิดในนรกเนี่ยมันจะร้อนไหม ไม่ร้อนหรอกถ้าไม่เกิดเป็นเปรตนะ ความทุกข์ของเปรตจะมีไหมถ้าไม่เกิดเป็นเดรัจฉานนะไม่เกิดเป็นหมูหมากาไก่เนี่ยนะจะทุกข์ไหมถ้าไม่เกิดเป็นคนนะไม่เกิดเป็นขอทานอยู่อินเดียนี่จะต้องมาขอทานอย่างนั้นไหมเนี่ยนะถ้าไม่เกิดเป็นเราเราแบบนี้มานั่งฟังธรรมให้ยุงกัดทำอะไรใช่ไหมนี่ถ้าไม่เกิดนะไม่เดือดร้อนขนาดนี้หรอกเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไฟคือชาติก็เผา พอเกิดมาแล้วนะหลังจากเกิดมาเขาบอกว่าหลังจากปฏิสนธิขณะ หลังจากนั้นชื่อว่าชราหมด ชราหมดนั้นไฟคือชราก็ ก็เผาก่อนนะนะไฟคือชราเนี่ยเผาเผาตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยนะ เรื่อยมาจนถึง ไฟคือมรณะก็เผาติดตามมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะ ไฟคือชาติ ไฟคือชราไฟคือมรณะ แล้วไอ้ระหว่างชาติชรามรณะเนี่ยนะ ชีวิตที่ตั้งอยู่นี่ตั้งอยู่ด้วยความสุขเลยใช่ไหม ตั้งอยู่ด้วยความแหมเพลิดเพลินตลอดไม่ใช่ ตั้งอยู่ด้วยความรำพันเนี่ยนะตั้งอยู่ด้วยโศกะตั้งอยู่ด้วยปริเทวะตั้งอยู่ด้วยทุกข์ตั้งอยู่ด้วยโทมนัสตั้งอยู่ด้วย อุปายาส อ่ะแล้วเราลองมาแบ่งชีวิตของเราดูนะว่า อันไหนมันจะเกิดมากกว่ากัน โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาส อันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่มาจากอะไร ชาติ ชรา กับ มรณะนะถ้าว่ารวมๆนะ โสกะนี่แปลว่าความโศก สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความโศกก็ต้องเป็นอะไร ควรจะเป็นความสบายใช่ไหม สบายทางความคิดนะ สบายทางความคิดกับโศกนี่ใครยิ้มได้ทั้งวันกับ แหมวันนี้เครียดทั้งวันเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน คุณภาไหนมากกว่าสองอย่างนี่ นะ รู้กันนะ ปริเทวะนะปริเทวะคือลักษณะบ่น ถามรวมๆว่าเราบ่นกับเราชมเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน คือมีความสุขมากนะพูดถึงใครแล้วบ่นแบบตำหนิกับ คือเข้าไปดีใจกับเข้าไปเสียใจอันไหนมากกว่ากันมารวมๆร่างกายเนี่ยนะมันสุขหรือมันทุกข์มากกว่ากัน ก็มาแบ่งดู สิ่งที่ตรงกันข้ามกับปริเทวะควรเป็นอะไรนะชื่นชมอ่ะนะ สิ่งที่ตรงกันข้ามกับโทมนัสคือ ดีใจ ดีใจกับเสียใจอันไหนมากกว่ากันแล้วก็ อุปายาสคับแค้นใจกับ โล่งใจ แล้วก็มาสอบสวนดูว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยไหนมากกว่ากัน แต่ว่าโดยมากพระองค์ตรัสว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสเนี่ยมีมากกว่า มีมากกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นไฟเนี่ยนะ ราคะโทสะ โมหะ ขันธ์ห้าเนี่ยถูกเผาหรือร้อนนักเนี่ยนะพระองค์บอกว่าขันธ์ห้าเนี่ยร้อนนักร้อนด้วยไฟสิบเอ็ดกองเนี่ยเผา เพราะฉะนั้นอริยสาวกเมื่อได้ฟังอย่างนี้ก็เบื่อหน่าย นี่พอฟังแล้วใครรังเกียจขันธ์ห้ามั่งช่วยยกมือขึ้นหน่อยนะ คุณปิดาเรารู้สึกรังเกียจขันธ์ห้ามั่งหรือเปล่า โอ้โหไม่มีใครยกมือเลย อ๋อหมอยุพินยกมือนะ รังเกียจฟันเหลือเกินดังนั้น อ๋อฟันคนอื่น ก็รังเกียจขันธ์ห้าเหลือเกินบางขันธ์น่ะนะบางขันธ์ บางขันธ์เช่นขันธ์คือยุงที่มันมากัดเนี่ยรังเกียจเหลือเกิน
ตกลงไฟสิบเอ็ดกองคืออันนี้ใช่ไหม
อันนี้คือไฟสิบเอ็ดกองที่มันเผาขันธ์ห้า
มันไม่ใช่กิเลสสิบเอ็ดเลยครับ
ไฟคือราคะเป็นต้นนั่นนะสังเกตโน่นนะอาทิตตปริยายสูตรนี่จะบอกชัด ถ้าอาทิตตปริยายสูตรนี่จะชัดเลยจะบอกเลยบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุเป็นของร้อนรูปเป็นของร้อนจักขูวิญญาณเป็นของร้อนจักขูสัมผัสเป็นของร้อนแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนาที่เกิดจากจักขูสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นของร้อนร้อนเพราะไฟคือราคะร้อนเพราะไฟคือโทสะร้อนเพราะไฟคือโมหะนะราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาเนี่ยร้อนเพราะไฟคือชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสนะก็ทวารหกก็ถูกไฟเหล่านี้เผา นี่ก็สูตรนี้เอาขันธ์ห้านะขันธ์ห้าทุกขันธ์เนี่ยถูกไฟอันเนี้ยเผาหมดเลย มันอริยสาวกเมื่อได้ฟังอย่างนี้ก็เบื่อหน่ายในขันธ์ห้า